สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ดูวอลเลย์บอลสดไทยพบโปแลนด์ Workpoint ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลไทยวันนี้ จะบอกว่าเป็นข่าวดีของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็พูดไม่ได้เต็มปากหลังจากที่ทีมชาติอิตาลีออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าหัวเสาคนเก่ง มือเซตอันดับหนึ่งของทีมจะไม่ได้ทำการแข่งขันในรายการวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกรอบคัดเลือก ขณะเดียวกันนุศราต้อมคำได้ให้สัมภาษณ์กับรายการทางช่อง YouTube โดยบางช่วงบางตอนมือเซตระดับโลกได้เผยถึงประเด็นแผนการเล่นทีมชาติไทยเยอะที่สุดในโลก โดยกล่าวว่าสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เรามีแผนการเล่นที่เยอะสุดในโลก ทำไมถึงต้องมีแผนการเล่นมากนั้น เพราะนักกีฬาไทยมีรูปร่างเล็ก ถ้าจะเล่นบอลโครงสร้างเบสิก โค้งหน้าสูง โค้งหลังสูง สั้นหน้าเข้าเร็ว เราสู้เขาไม่ได้แน่นอน นักกีฬาต้องจำแผนเยอะมาก บางครั้งก็เซตผิด เซตถูก ลืมส่งสัญญาณการเล่นบ้าง เพราะว่าการส่งสัญญาณมือของแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน ส่วนการส่งสัญญาณของทีมชาติไทย อย่างเช่น เราจะส่งสัญญาณมือ 4 แบบกับ 4 คน เพราะตัวตีของเรามี 4 คนก็จะส่งไม่เหมือนกัน สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกมีดังต่อไปนี้ วันที่ 16 กันยายน 2566 เยอรมนีชนะไทย 3-0 เซต วันที่ 17 กันยายน 2566 สหรัฐอเมริกาชนะไทย 3-0 เซต วันที่ 19 กันยายน 2566 อิตาลีชนะไทย 3-1 เซต วันที่ 20 กันยายน 2566 เวลา 22 นาฬิกา 30 นาที โปแลนด์พบไทย วันที่ 22 กันยายน 2566 เวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ไทยพบสโลวีเนีย วันที่ 23 กันยายน 2566 เวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ไทยพบเกาหลีใต้ วันที่ 24 กันยายน 2566 เวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ไทยพบโคลัมเบีย ดูวอลเลย์บอลสดอย่างไรก็ตามทุกแมตช์ที่สาวไทยทำการแข่งขันสามารถรับชมได้ทางช่อง Workpoint และ AIS Play หรือสามารถกดตามลิงก์ด้านล่าง ขอขอบคุณแหล่งข่าว T News ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ